สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มตี เจอไอ้หนุ่มซามูไร ลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น Sany sy สองร้อย ซี ครับ เจอกับ kobelco sk สองร้อย รุ่น Super เอ็กซ์ เอ็ม อ่ะ Super X พี่น้องโทษที Super X นะ หรือว่า วาย เอ็น สิบสอง อ่า ถือว่ามวยถูกคู่อีก คู่หนึ่งครับ <laughs> หลังมาพอๆกันครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้ากับหนึ่งร้อยห้าสิบแปด มิซูบิชิกับฮีโน่ครับ กุงกีก็พอกันครับ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตร หรือว่าคู่ปรับกัน สีมินกับสีเหลือง Super X ใช้ฮีโน่ครับ เจ โอ ห้า อี ขีด ที จี ส่วน Sany ใช้มิซูบิชิครับ ซี เอ็ม ห้าสิบ โอ้งาน ขุดลอกอ่าง แต่ว่าโยนครับโยนเพราะว่าเป็นโคลน โยนให้ถึงดินแข็งก่อน ร่วมด้วยช่วยกันครับสามัคคีคือพลัง หรือว่า สดบทเก่า Sany sy สองร้อย ซี นี่ หกพัน ชั่วโมงครับเอ้ Super X น่าจะ น่าจะเป็นหมื่นแล้วมั้งพี่น้อง ไม่ได้สอบถามคนขับ ปั๊ม เค สาม วี ทั้งคู่ครับ แต่ Sany นั้นประกอบด้วยว่าผลิตที่แดนแผ่นดินใหญ่หรือว่า Made in China Super X นั้น อ่าจริงๆก็ไทยแลนด์ครับนะ แต่ว่า Made in Japan ช่วงล่างพอกันครับไบแท็กแปดสิบโรลเลอร์เจ็ด Carrier สอง ร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยดูโอ้ นี่ครับบัวกำลัง บัวเยอะครับนะ ต้นบัวเยอะ เดี๋ยวก็จะออกดอก อ่ะ หน้าฝนต้องเร่งงานหน่อย ต้องปั้นเป็นคูไว้นู่นแล้วครับนะ กี่ห้าฟัน ค่าตัวสองร้อยซีก็ปัจจุบันนี่ อยู่ที่สามล้านเก้าหมื่นครับ ต้นขุดขนาดยี่สิบเอ็ดตัน เค สาม วี ครับตัวเดิมขายาบ้า จอทัชสกรีน อ่ะ โอ้เจอดินแข็งแล้วนี่ ถือว่าคู่ปรับกันนะครับ มวยถูกคู่อีกคู่หนึ่ง ซูเปอร์เอ็กก็ ไม่ธรรมดาครับนะสำหรับซูเปอร์ซูเปอร์เอ็ก เอ็กเอ็ม แล้วก็ Mark สิบ แล้วก็ เอส เอ็ม โอ้ ชั่วโมงบินน่าจะสูงครับ วาย เอ็น สิบสอง หลอดไฟนี่ โอ้อย่างว่าแล้วรถ ชั่วโมงน่าจะหมื่นกว่าแล้วพี่น้องนะ ซูเปอร์เอ็กเนี่ย ส่วน Sany นะสองร้อยสี่นี่ หกพัน ชั่วโมงครับ ยังรออยู่ยังเฟี้ยวอยู่ ยังส่งงวดอยู่ครับนะ ยังไม่เสร็จงวดด้วยเนี่ย อ๋อ อ๋อ คือ เขาจะ โกยให้ลึกแล้วเอาดินแข็งครับปูเข้าไปแล้วก็เดินนี่ครับ นี่ครับเดินนี้เพื่อไม่ให้รถจมครับนะ ได้ยืนนิ่ง ให้แน่นครับนะให้ฐานแน่น ประสบการณ์ก็สำหรับนายแบงค์แมคโครซิ่งครับ ครับสองร้อยสี่ หลอดไฟ แอล อี ดี กระบอกสีดำ เอ๊ะปลาไหลนี่หนีไปไหนหมดเนี่ย แปลกนะ นี่ครับโอ้บัวนี่รากลึกประมาณสามสิบเซนนะ ร่วมด้วยช่วยกันครับสามัคคีคือพลัง รถใหญ่ๆก็ต้องทำงานใหญ่อย่างนี้แหละครับ งานหมื่นงานแสนคิวนี่ทำได้ ถ้า งานน้อยๆก็ไม่เหมาะครับนะ Sany น่าจะสาม รถสามปีกว่าครับนะ จะสี่ปีแล้วใกล้สี่ปีครับ โอ้ดินชั้นล่างนี่ก็ใช้ได้นะ แข็งอยู่ครับ อ่ะเดี๋ยวจะเดินบุกไป นั่น แพ็กแปดสิบก็ช่วยได้เยอะครับ อ่าซูเปอร์เอ็ก ก็รอแพ็คคู่ครับนะ ปัจจุบันปัจจุบันรุ่นแปดกระโดดมาเป็นรุ่นสิบนะครับนะสำหรับ kobelco เป็น เอส เอ็ม กับ Mark สิบ ค่าตัวก็สี่ล้านมิทอนครับสำหรับ เอส เอ็ม เอ้า ไล่ครับไล่เลนก่อน เดี๋ยวผมจะเดินไป เอา มาอีกมุมหนึ่งครับ กับหลังหัน เอาเลนเข้าไปพี่น้อง โอ้ปุ๋ยอย่างดีเลย ปุ๋ยดีมากครับ ถ้าเอาไปปลูกผักนี่ ได้เลยครับจุลินทรีย์ ซากพืชซากสัตว์เอ้ยซากพืชนะพี่น้อง ซากสัตว์นั้นไม่มี ร้อยห้าสิบแปดพลังม้าครับสำหรับ Sany วัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาทีอ่าทั้งคู่ครับนะ kobelco นะร้อยห้าสิบห้า ใช้ฮีโน่ในการขับเคลื่อนปั๊ม เค สาม วี นี่มิซูบิชิครับ เออ อากาศห่อนคือเก่าพี่น้องเอ้ยบุรีรัมย์ อ่า เจอปลาไหม จริงเนี่ยครับดูบัวนะน้องดูบัวครับรอบๆเนี่ย นี่ครับ ฝั่งนี้ไล่มาแล้ว โอ้ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเนี่ย ตอนนี้ก็ปั้นมาครับเริ่มปั้นให้มันแห้ง แล้วก็เจาะลึกเข้าไป เอาเลนออกก็น่าจะวิ่งได้ครับนะรถดำ มันตื้นครับตื้นเขิน Sany ปัจจุบันก็มีรุ่นใหม่ครับนะ สองศูนย์ห้า เอช ดี พี ซี ค่าตัวก็แตกต่างจาก สองร้อยสี่ ไป น่าจะประมาณ ประมาณหนึ่งแสนครับนะ ปึ๊บ เอา เอ้เดินเดินเดินมั่วไม่ได้พี่น้อง ตกขี้ตมแน่เลย ร่วมด้วยช่วยกันครับไอ้หนุ่ม ตีเจอไอ้หนุ่มซามูไร โอ้ใบบัวครับเนี่ย ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวไปปิดได้ยังไงว่าซานโบราณว่า ใบบัวก็ที่จริงเขาเอาไปทำ รองจานข้าวได้นะ ทำประโยชน์ได้หลายอย่างครับ ส่วนลูกหรือว่าที่อยู่ใต้ดินนั่นก็มีประโยชน์ครับ เป็นยาได้ เอา เค สาม วี ทั้งคู่ครับ โอ้จิตตมติดข้างหน้าเลย โอ้ตรงนี้ดินแข็งดีครับ นี่ครับแท็กแปดสิบก็ รองรับ การติดการจมได้เยอะครับ บางท่านจะถามเอ๊ะทำไมแท็ก โอ้ แท็กกว้างจัง ทำไมรถยิ่งใหญ่ยิ่งแท็กห้าสิบหกสิบโอ้ใช้งานเมืองครับงานเมืองต้อง งานหิน นะครับงานหินก็จะ เดี๋ยวแท็กจะหักหมดครับ สนใจ Sany กับแม็ก Sany จัดให้ครับหรือว่าสอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ครับศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง สนใจ Kobelco ก็อาริยะจัดให้ครับ สามสิบสองสาขาทั่วประเทศ โอ้ Sany ก็เยอะนะ ครับก็คือว่า มวยถูกคู่อีกคู่หนึ่งครับ หมายถึงว่าชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี่เบียดเบียดกัน นะครับ นี่ขึ้นเวทีกันได้เลย เอาดินแข็งปูกันครับ อันตรายครับถ้า เกิดการ จมนี่จะลำบาก เรามีแค่สองคัน เวลาหมดหมดเวลาพี่น้อง ผิดพลาดอะไรก็ขออภัยครับที่รีวิวไป นะ ก็สรรหาพี่น้องได้ชมกันทั่วทุกมุมโลกสำหรับรถขุดครับ จะเป็น YouTube หรือว่าเพจนะครับชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck Page YouTube ก็ชาติเจริญทรัพย์ เรียวก็ได้ริวก็ได้พี่น้องมีให้ดูเหมือนกันนะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ